ยังไม่อัด อัดแล้ว
สวัสดีก่อน
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับการรีวิว vivo
ไม่ต้องพูดเสียงดัง
เพราะเขาให้เครื่องเรายืม <laughs> ต้องเน้นแบรนด์ซะหน่อย Vivo Y55s นะครับ
<laughs> ใช่ ครับ
เป็นตัวต่อยอดจาก Y55 ซึ่งใช้ CPU ซีรีส์ที่ต่ำลง งงเหมือนกันเดี๋ยว
<laughs> งงงไม่เขาตัด CPU ไปเพิ่มกล้องเออ
อ๋อ แล้วทำไมกูได้นั่งที่นั่งเงี้ยวะ
คลิปที่แล้วพี่รู้แล้วผมรู้ว่าไม่ได้อะ
อ๋อ โอเคครับสำหรับใครที่ต้องการสปอนเซอร์เก้าอี้มาให้เราหนึ่งตัวนะครับส่งมาได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะโฆษณาทุกวินาทีให้นะฮะ
<laughs> เหี้ยเอาทุกอย่างจริง
Panasonic เหมือนกัน เพราะว่ากล้องที่ใช้คือ Pana ตัวนี้ก็ Pana นะครับ
ครับ ทุกตัวของทีมงานเราคือพานา
Panasonic หมดเลยนะครับ ขอสัก100,000ก็จะเอากล้อง
<laughs>
Pana ถ่ายอย่างเดียวเลย
ครับอันนี้ก็
โซนี่เหมือนกันนะโซนี่ก็ส่งมาด้วยนะเนี่ยโซนี่ นะครับ เอาดีกว่าเข้าเรื่อง
วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Vivo Y55s
Vivo Y55s ดูสเปคมันแตกต่างจากอันเก่ายังไงดูโพยเปิดโพยแล้วฮะ
ตัวเก่าเนี่ยจะใช้ CPU Snapdragon 430
ครับแล้ว
ตัวนี้จะใช้ 425
ครับ
ซึ่งงงเหมือนกันว่าไปลดสเปคมาทำไม
ก็ CPU Snapdragon 425 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่
ครับ
drop ลง AnTuTu ของตัว Y55 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 42,000
40,000 ตอนนี้เนี่ยอยู่ 35,000
ถ้ากันเองได้เท่าไหร่
สี่
36,000แล้วกัน
โอเคได้
ต่อราคาซะหน่อยนะฮะตัวนี้
แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว test แล้วแรมมากกว่า1กิก
ครับ
ดังนั้นคะแนนแรมเนี่ยต้องเพิ่มมา
ผมว่าไม่ต่างพอๆนี้พอๆกันนั่นแหละ
อาจจะคะแนนแรมเพิ่มมานิดนึง
35,000 ใช่เพราะว่าแรมเขาไม่ได้ใส่แบบดีมามันคงไม่ต่างเยอะ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าคะแนนอ่ะต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของชิปกราฟิกของตัวเก่าอ่ะ
ดีกว่า
ดีกว่ามันจะเป็น Adreno 505 ตัวนี้จะเป็น
ครับ
308
ซึ่งซีรีส์มันห่างกันค่อนข้างเยอะ
ครับซีรีส์มันห่างกัน แล้วการเล่นเกมมันก็ใช้ได้นะแต่ตัวนั้นคือเราจะมั่นใจมากกว่า
ใช้ได้แต่ว่า ดีเลย ดีเลย
ครับ เรื่องอื่นครับคุณตั้มคุณดูโพยสิครับ
มีเรื่องอะไรเรื่องแรมเท่ากันครับ
2 กิกะไบต์
storage เท่ากัน
เหลือใช้งานครับ 9.58 กิกะไบต์โอเคในเรื่องสเปคแล้วกล้องหลังครับคุณตั้ม
ใช่แล้ว ครับ
ตัวเดิมมันเท่าไหร่ ตัวเดิมมัน 8 ล้าน ตัวนี้มันเพิ่มมันเป็น
ใช่
13 ล้าน
ใช่ครับแต่กล้องหน้าเท่าเดิม
แต่ไออันเดิมมันก็ถ่ายสวยแล้วนะจากที่เราไปถ่าย
ครับ
Asiatique มา
ครับ
จากที่เราไปถ่าย Asiatique มา 8ล้านอันเดิมมันก็สวยแล้ว
มันก็สวยแล้ว
detail ก็ดี แต่เดี๋ยวมาดูตัวนี้คุณตั้มเดี๋ยวลองเดี๋ยวว่ากันเรื่องกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้างก็คือตัว
แค่นี้แหละ
GPU
ตัว GPU แล้ว
แต่กล้องตัวเนี้ยความละเอียดเพิ่มขึ้นมา
เป็น13ล้าน
กล้องหน้าเท่าเดิม กล้องหน้าน่าจะถ่ายดีกว่าเดิมด้วยนะนิดนึง
ซอฟต์แวร์น่าจะปรับปรุงขึ้นแหละ
ครับ แต่อันเดิมก็ดีแล้ว ผมว่าไม่ต่าง อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของเซ็นเซอร์
ครับ
นะครับ ก็มีให้ครบ
เท่าที่จำเป็นต้องใช้อะมีครบเลย
ครับใจลงใจโลให้มาหมดเลยครับ
ครบเหมือนกัน
กาวิต้งกาวิแต้
กาวิตี้
ที่นะ ให้มาครบ สเปคเท่านี้ใช้งานลื่นไหลมาก คือต้องขอยอมรับ ROM วีแว่เลยว่ามันเร็วแม่
เร็วมาก
<laughs> เร็วมาก ROM
คือไม่ว่าจะตัวกลางตัวต่ำตัวสูงเนี่ย ROM เขาลื่นทุกตัว
มันลื่นปี๊ดเลยนะครับ คือถ้าเอาไปใช้ในการโซเชียลเนี่ย
สบายสบาย
มันลื่นมากครับมันลื่นจริง
ครับ
อันนี้คือคอมเมนต์อันนี้คอมเมนต์เยอะๆนะฮะ
นี่เฟซใครอ่ะ
ดูเราเลื่อนฮะ
นี่เฟซผมไหมเนี่ย
ใช่ครับ นี่คอมเมนต์เยอะๆนะครับ คือคุณสามารถอ่านดราม่าได้สบายอ่ะ
อ่า
นี่คือ Snapdragon ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เร็วนะครับ เรื่องโซเชียลเนี่ยผ่านไปเลย หน้าจอครับ
ขนาด 5.2 นิ้วความละเอียด
ครับ
HD
HD แต่ว่าจอมันเนียนตานะ มันไม่ใช่จอสีแบบอันเนี้ย
อืม
Y53 สีอ่ะ อันนี้มันจะหม่นกว่าเห็นไหมฮะ
อ่า
คือถ้าเกิดคุณเล่นเคยเล่น Y พวก Y35 เนี่ยมันจะหม่นกว่านิดหน่อย
มันจะเป็นซีรีส์ตัวต่ำๆเงี้ยจอ มันจะต่างกันนิดนึง
อันนี้คือมันค่อนข้างออกสบายตาแต่ไม่ได้สีเข้มจี๊ดนะ
ครับ
ถ้าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ YouTube แต่ว่าผมว่ามันก็โอเคสวยนะฮะ
อืมแต่สีมันไม่ได้สดมากนะ
ใช่ครับ
สีมันจะแบบนี่มา
vivo เนี่ยเขาไม่ได้เด่นเรื่องจอมาแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าคือมันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว
ครับ ใช่
เรื่องการเล่นโซเชียลลำโพงดีนะ เดี๋ยวเปิด mid test ก่อน การ touch ดีมาก
คือมันเป็นเขาเรียกว่ากิมมิคอย่างหนึ่งของ vivo เลย
ใช่ครับ แล้วเขาใส่กระจกไอ้เขาใส่ฟิล์มที่กึ่งคล้ายๆกึ่งกระจกมา
เรื่อง ROM เรื่องทัชเรื่องอะไรเงี้ยสำคัญ ใช่แต่ว่ามันหนาไปหน่อย
มันจะหนา แต่ว่ามันก็การกระแทกระดับหนึ่งแหละ
อืม
นะครับลำโพงมันดีนะ ตั้งแต่ Y55 ตัวเดิมก็ดีตัวนี้ก็ดี
ก็ดีอยู่แล้ว ครับ
คือมันดังแล้วก็ อ๋อคนละเสียงครับ นี่ฮะลำโพง คือลำโพงมันดีอ่ะ ใน rate ราคาเนี่ยผมให้ 9.5
ผมให้สัก 8.5แล้วกัน
ผมให้ 9.5
โอเคแต่ว่าเรื่องของการฟังเพลงจากหูฟังเนี้ยผมว่าต้องยอมจริง
ดีใช่ไหม
ฟังเพราะฟังเพราะมากครับฟังเพราะมาก
อันนี้พวกความดังความเพราะเนี่ยของลำโพงเนี่ย หายห่วง คือเราไปดูซีรีส์ดูอะไรได้
อืม
มันจะไม่แบบไม่แหลมอย่างเดียว คือมันค่อนข้างจะ
มันคือมือถือของ vivo อ่ะ vivo มันเน้นเรื่องเสียงกันแล้ว
Y55 ลองไปดูรีวิวมันก็ลำโพงดีอ่ะคือใครที่เคยใช้ลำโพง
ครับ
Y55 มันจะดี คืออันเนี้ยก็คือดีแต่ไม่ถึงกับเทพ แต่คือมันก็สมดีคุ้มราคา
ครับ
ในเรื่องของลำโพงอย่างเดียว
อ่าฮะ
นะครับ เพราะว่า vivo เนี่ยเขาไม่เรื่องมัลติมีเดียเขาไม่ตัดทิ้งเขาจะมาครบเลยเรื่องมัลติมีเดียการฟังเพลง
ครับ การดูหนังเล่นโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วก็เป็นตัวอันนี้ที่หูฟังเป็นยังไงคุณตั้ม
ฟังเนี่ยเสียงไม่มีชิปเสียงมาให้ก็จริงแล้วหลายๆตัวของ
ครับ
vivo รุ่นล่างๆก็ไม่มีชิปเสียงมาให้แต่ว่าซอฟต์แวร์ในการแปลเสียงหรือว่าตัว
แต่เพราะ
DAC ดั้งเดิมที่ให้มา
DAC ของมันเนี่ย
มันจะค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ย
ครับ
rate ราคา5-6 พันเงี้ยที่ไม่มีชิปเสียงนะผมว่าสู้แบรนด์ vivo เขายาก
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็รอเขาลดราคาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ลด
ครับ ลด
<laughs> ลดแล้วก็ใส่กันชิบชิบเลยอ่ะแบบโอ้ยเขาลดทีเยอะนะฮะ
อืม
อย่าง V อะไรนะ
V3 Max
V3 Max อย่างเงี้ยโอ้โห
โหย Snap 650เงี้ยโคตรคุ้มนะ7,900
652
เออ
ครับ คุ้มมาก แล้วก็แบตครับตัว S มันจะน้อยกว่า
เอ้ยตัว S มันเยอะกว่า
ตัว S มันจะเยอะกว่าตัว Y55 100 มิลลิแอม
ซึ่งการใช้งานจริงไม่ต่าง
ต่างกัน 0.01 <laughs> ไปครับ
<laughs> ไปครับ แล้วก็ตัว SD card ที่ใส่ได้เงี้ยตัวนี้มันใส่ได้ถึง 256 ตัวเดิมเนี่ยใส่ได้แค่
ครับ
128 นะครับ
ครับ
ถ้าดูตามสเปค ซึ่งไม่มีใครใส่ถึงหรอก
พลาสติกเหมือนเดิม
เอ้ยไอ้นี่เป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะโครโกสี
Chrome Gold ใช่ไหม
สีอะไรนะ
คล้ายๆ Black Chrome อ่ะชื่อมันคือ Black Chrome อ่ะ
ไม่ใช่นี่มันเป็นสีเหมือนกับเขาเรียกว่าสีทองของมงกุฎโค
อะไรก็ช่างมันเถอะ
รโก
ไม่รู้เหมือนกันแต่สวย
สีมีเหมือนกันเลยนะกับตัวเดิมอะ
สวยครับอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็สวย
ดีไซน์ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นอะไรนะ
สวย Y53 สีสวยมาก
black space
อันนี้คือสีเหมือน iPhone เป๊ะ
ครับแล้วก็ไม่มีสแกนลายนิ้วมือมาให้
ไม่มีครับแต่ว่าใช้ไหมแล้วแต่ผมไม่ใช้อยู่แล้วแต่ถ้ามันมีผมก็ใช้
อีกแล้ว แต่ผมใช้ คือมันก็นิดหน่อยนะนิดหน่อย
การแตะอะไรนี่เร็วไหมแตะแตะแตะแบบแตะไอ้นี่รู้อยู่แล้วฮะแต่แตะแบบปลุกเร็วไหมฮะ
เร็วครับเร็ว เร็ว
ไม่ต้องห่วงแล้ว พวกคุณภาพเซ็นเซอร์การซอฟต์แวร์ตอบสนองเนี่ยดี
ใช่มันไม่เหมือนกับมือถือกะโหลกกะลาที่แบบว่าต้องมานั่งวัดดวงว่าจะติดไม่ติด
แล้วถ้าเกิดคุณเคยแงะงานประกอบของ v w เนี่ย
จะรู้ได้เลยว่า
มันแน่นมากข้างในคือมันวางเป็นระเบียบมากถ้าเราเคยเอาเงี้ยถอดแบบ
ครับมันเปรี้ย
iPhone เลย ถ้าเกิดเราดู iPhone ในการวางแผงวงจรเนี่ย
ครับ
คือ vivo เขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะ
พิถีพิถันกับเรื่องพวกนี้นะครับ
ใช่แต่เรื่องการอัปเดตเราจะไม่ขอพูดถึง ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ
<laughs>
แล้วแต่พ่อเลย ทีนี้มา test ของเรื่อง GPS GPS เนี่ยเราเคยด่าเขาไว้เมื่อตอน 2-3 ปีที่แล้ว vivo และ oppo เนี่ยคือแบรนด์จีนส่วนมากอะ่ะ
มันจะไม่ใส่ตรงนี้มาให้
เมื่อก่อนที่ใช้ MTK อ่ะคือตอนนั้นมันยังไม่พัฒนาแล้ว GPS มันห่วยเพราะเขาไปเน้นยัดเรื่องอื่นแต่ต้งแต่นั้นมา
อืม ครับ สเปคอะไรเงี้ยั
GPS ดีนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ลองเปิดให้กันสดๆเลยนี่เขาเป็น
อันนี้
2 แถวแล้วนะเอามึงเปิดไฟทำไมนะ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ vivo Gen ใหม่ๆ
มันมี 2 แถว
ทุกตัวจะมี Voice LT มาให้
Voice IP ใช่ครับ พื้นที่ไหนที่มี 4G อ่ะคุณจะคุยชัด
ครับ
ครับ เอาง่ายๆนะ อยากศึกษาไป
อืม
search ใน Google จบ
ครับอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยใส่มาให้
ครับก็เป็นเทคโนโลยี
คือตัวถูกตัวแพงเงี้ยใส่มาให้หมดเลย
GPS คุณไม่ต้องห่วงอะถ้าคุณไม่มีงบไม่เยอะ แต่อยากได้ที่ GPS ที่นำทางได้
อ่า
แนะนำได้ โดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างดีอาจสเปคมันอาจจะไม่เทพไม่นี่ แต่ว่าผมว่าค่อนข้างดีนะ
พวกเข็มทงเข็มทิศอะไรก็มีมาให้ครบ
บางคนบอกพี่ราคานี้มันได้ Redmi Note 4X
อ่า
อันนี้ต่างกันคือมันต่างกันอ่ะ มันไม่ใช่คือไอ้นั่นอ่ะ GPS
คือวัตถุประสงค์อะต่างกัน
มันห่วย
อ่า
ก็ต้องรออัปเดต แต่ถ้าจะเป็น ROM ที่มันสำเร็จรูปมาเลยคือ vivo มันทำมาดีหมดเลย แต่ตอนนั้นก็จะเรื่องก็อัปเดตอีก
ใช่ อ่า
แต่เนี้ยกล้องดีกว่าประมาณนี้มันคือมันจะเป็นประมาณนี้
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสเปค CPU มันดีกว่า มันก็จะแรงกว่า
ใช่
มันก็จะดีกว่า
คือ
ไม่ใช่เสมอไป
มัน ขายในตลาดที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ แล้วอันนี้คือถ้าคุณเนี่ยเดินไปซื้ออยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งให้น้องใช้ให้ใครใช้ก็ตามที่เขาแบบไม่ได้ซีเรียสบ้า
สเปค
อะไรมากมาย คือใช้ได้ครบถ้วน GPS ดีเสียง
เสียงเพราะ
เสียงเพราะอะไรพวกเนี้ย
โซเชียลลื่นหยิบเลย
ก็หยิบได้เลยทันที
จบเลย
มันไม่ใช่แบบว่าโอ้ต้องไปคัดต้องไปรอของจากจีนต้องไปรอเคม
แล้วก็ มันมีศูนย์บริการมีอะไรด้วย
ใช่มันคนมันต่างกัน
อืมนะครับ
อันนี้คือข้อดีของเขา
ครับ
GPS เนี่ยเยอะโคตร
คือจับได้แม่นด้วยนะครับ
เยอะมาก แล้ว vivo รุ่นใหม่ๆครับ Wi-Fi นี่ไม่ได้เป็นรองใครนะฮะคือในมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
เนี่ยคือจบไปเรื่อง network เนี่ย พอตัวเนี้ยไม่ได้รองรับแบบ 3G Dual ด้วย
ครับเป็น
ครับเป็น 4G บวก 2G
แล้วก็อยากใช้ก็สลับเอา
จบ มันไม่ได้ยากเลยไม่ยากเลยนะฮะ
ครับ แล้วจะมีสักกี่คนที่ได้ใช้เนี่ยถามจริง
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้แต่
ถ้าอยากใช้ก็ไปเล่นที่เมืองบน
สลับเอาก็ได้สลับเป็น 4G อีกซิมหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไปต่อมาดูเรื่องกล้องครับคุณ test เป็นยังไงบ้าง
กล้องเนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับคือกล้องหน้า
HDR เขาทำมาดีมากเลยนะ vivo หลังๆเนี่ยเดี๋ยว
ครับ HDR มันเขาเรียกว่ามันฉลาดขึ้น
ครับกล้องหน้าเป็นในเกณฑ์เนี้ยผมให้ประมาณราคานี้นะ
ครับ
ผมให้ 8.5 กล้องหน้า
8.5
สีสันดี ถ่ายเซลฟี่อ่ะคุณไม่ต้องกลัว
คือมัน เหมือนว่าโหมดเซลฟี่ที่มันให้มาเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าตัวเดิมนะ
ครับ
รู้สึกว่าลักษณะการเกลี่ยผิวเนี่ยมันจะเนียนขึ้นนิดหน่อย
ก็มันเพิ่งอัปเดตไปด้วยเมื่อวานอ่ะที่กดอัพไปทีนึง
นั่นแหละครับมันก็รู้สึกว่ามันเกลี่ยผิวได้เนียนขึ้น
ครับ
หน้ามันอมชมพูขึ้นรู้สึกว่าผู้หญิงน่าจะชอบ
ไม่ต้องทาครีม
ไม่ต้องทาครีม
ใช้อันนี้จบ
หน้าสดแล้วก็ถ่ายจึ๊บจบเลยนะครับนี่กล้องหน้าได้ 720p เหมือนเดิม
ความละเอียดในรูปอะครับใช้ได้เลยนะแล้วก็สามารถแตะวัดแสงได้ครับแล้วก็ชดเชยการชดเชยของ
ชดเชยแสง
vivo เนี่ยโอ้โหดึงแม่งก็จะขึ้นคือแบบ
<laughs> คือเขาพยายามแบบว่า
ลำไยมากเลยอะ
ไม่ให้แบบไป
ละเอียด มันละเอียดแบบไม่อยากดึงยากไม่อยากดึงขึ้นไปเยอะอะไรเงี้ยแต่คือมันลำไยจริงๆอันนี้คือต้องแบบ
ละเอียด ต้อง
ต้องพูดเลยอะคือ
พูด ปรับปรุงด้วย
ความรู้สึกเราใช่ความรู้สึกเราแต่คนอื่นไม่รู้
แล้วก็โหมด Beauty นะครับปรับได้ผิวนวล skin โทน skin แล้วก็ปรับขาว
ครับ
ไม่ได้เป็นระดับละ นั่นแหละครับ
ทีนี้มาดูกล้องหลังโหมดที่จะต้องพูดเลยคือเขาให้โหมด Pro มาไหม
ให้มาครับ
แล้ว slow shutter ได้กี่วิ
ชึบเปิดเข้าไป Speed Shutter ครับสตาร์ทที่1:5,000 เอาไว้ถ่าย action กีฬาได้แล้วก็ slow ได้สูงสุด 16 วิ
16 เหลือ
เหลือ
เหลือครับ
ที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไอ้พวก white balance มันเป็นอุณหภูมิแบบเคลวินนะครับมันเดี๋ยวปรับอันนี้ให้มันเห็นชัดๆก่อน
ครับ ครับ มันก็เควินหมดไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ครับบางแบรนด์
มันละเอียดใช่ไหม
ใช่อย่างบางแบรนด์เนี้ยเขาจะให้มันเป็นโหมดเหมือนกับโหมดไทยแสงในห้องนอนหรือว่าถ่ายกลางแดดเป็นอย่างนั้นไปมากกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยให้มาปรับเป็น
อันนี้มันละเอียดนะมันเป็นค่าหลักร้อยเลยอ่ะเห็นไหมเป็นหลักร้อยคือค่อยๆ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 นี่ดี
ใช่ใช่ เป็นค่าเคลวินเลย เห็นไหมใช่ซึ่งมันเหมาะกับคนที่จะไปถ่ายแบบจริงจังมากๆนะครับ
ใช่ครับ คือถ้าคุณได้มือถือราคา rate เนี้ยเอาสามารถไปถ่ายดาวได้
แต่ว่า white balance เขาแม่
แม่นเหรอ
นคือ
ตั้งหวังไปลองเล่น
ซีรีส์ไอ้ vivo ซีรีส์ใหม่เงี้ยผมแทบจะไม่เปิดโหมด Pro เลยคือรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้วอ่ะ
ขอถ่ายในชีวิตประจำวันครับ
ใช่โหมด auto มันเนี่ยยกมาแล้วยิงแล้วปั๊บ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 คือจบเลยเนี่ยมันแบบ shutter lag ก็ค่อนข้างน้อยครับมันเหมือนกับ iPhone เลยอ่ะ
ใช่เขาทำมาประมาณนั้นแหละ
ผมว่าซอฟต์แวร์ที่ตอนนี้นะที่ผมใช้แล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ Samsung iPhone แล้วก็
มีแว่
Vivo
vivo Oppo ก็ด้วยนะแต่ Oppo มันจะไม่ลื่นเท่านี้เอาความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่า
Oppo ก็ด้วย ครับ
vivo อ่ะ ROM มันลื่นมากอย่าง V5 Plus อ่ะ
โอ้โห
โอ้ V5s Plus อ่ะ
กระจุย
ROM มันลื่นมากถึง R9s Plus ก็ลื่นแล้วนะ
แต่ตัวนั้นลื่นกว่า V5 Plus ลื่นกว่า
คือเหมือนมันเน้นต่างกันตอนนั้นจะเป็นประสบการณ์การเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้
ครับ
เข้าใจแต่มันลื่นเหมือนกันน่ะแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่า vivo จ้างมาเท่าไหร่
ไม่จ้าง
กำลังขอไปสัก100,000นะ
<laughs>
ส่งเงินไม่ได้ฮะ พูดตามเรารีวิวทุกกลุ่ม
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะคนบ้าสเปคหรือคนที่แบบบ้าแบรนด์
ครับ ครับ
เราก็ว่าไปตามเนี่ยคุณเหมาะกับตัวนี้ไหม
อ่า
ถ้าคุณชอบ vivo คุณก็ซื้อแค่นั้นแหละ
ครับแล้วก็งานวิดีโอเป็นยังไง
ก็ใช้ได้
ปรับวิดีโอได้
มันไม่ได้ลื่นแบบ
1080p
มันเหมือนเดิมอ่ะที่ vivo เคยเป็นอ่ะ
นั่นแหละนะครับแล้วก็
แต่มันดีกว่าเมื่อก่อนนะดิ
เมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนมันกระตุกมากนะฮะ
แล้วทีนี้ให้ดูนี่ face ไหมไม่ face detection
ไม่โฟกัสอัตโนมัติ
ต้องแตะแล้วก็โฟกัสซึ่งซีรีส์ตัวล่างๆเนี่ยอย่าง V5 Lite ลงมาเลยนะ
ครับ
ไม่มี
ไม่มี
จบแค่นั้นบายแยก
เสริมของพวกโมดูลก็มีข้อจำกัดอยู่ประมาณนี้
ครับผม
แต่เขาให้โหมด Pro มาเขาก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าคนอื่น
อืม
อย่างหัวเนี่ยเขาใส่มาตั้งแต่รุ่น 4,000 นะ 4,000 นี้เขาใส่มาแล้ว
จนถึงยัน 20,000 30,000 เลย
คือหัวเนี่ยผมต้องยมอย่างหนึ่งคือเขาใส่โหมด Pro มาดีมากหัวเนี่ยแต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่แพ้กันเขาก็ยัดมา
ครับ เขาก็พัฒนากันเรื่อยๆอืม
โหมด Pro เนี่ยผมชมเลยมีนูเบีย มีหัว
อืม
ที่แบบชอบเลยนะ
ครับ
ที่แบบละเอียดครบอะไรเงี้ย
แบบใส่มาแบบเต็มทุกอย่างนั่นแหละครับแล้ว
ใส่เต็ม แต่ Oppo นี่ก็เป็นแนวแบบง่ายๆคนที่เพิ่งหัด
ใช่
ถ่ายรูปคือใช่เลื่อนแล้วถ่ายได้เลยประมาณนั้น
mass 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 Oppo นี่ผมขัดใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอุณหภูมิเคลวินนั่นแหละคือมันไม่ละเอียดแค่นั้นเองมีอะไรอีกไหม
นะ เรื่องเกม
อ่ะเรื่องเกม
เอางี้กล้องให้กี่คะแนน
กล้องถ้า
ราคาเนี่ย
ราคานี้ให้9 เต็ม 10
กล้องหลังใช่ไหม
กล้องหน้ากล้องหลังเลย
9เลยเหรอ
เอาแบบภาพนิ่งนะงานวิดีโอให้สัก 7.5
อันนี้พูดถึงราคาเต็มยังไม่รวมลดราคาหรือจัดโปรนะ
ครับ
โอเค
โหมด auto มันใช้งานง่ายเหมาะกับ user ทั่วไปที่เอาไว้ถ่าย
เพราะว่าตอนผมไปรับตั้มมาจากบขส.ตั้มก็เอาไปเดินยิงเล่นคือก่อนหน้านั้นอ่ะใช้มานานก่อนหน้านี้แล้ว
mass mass ครับก็รู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายเหมาะกับ user ทั่วไปที่ไม่ได้มีความรู้ที่ต้องไปปรับโหมด Pro อะไรเลยยกมายิงปุ๊บ shutter lag น้อยถ่ายสวยจบแค่นั้นเอง
ก็กล้องก็ผ่านไปเลยแต่ว่าวิดีโอมันจะมี
ครับ
frame rate อะช้าอยู่บ้างคือเป็นธรรมดาของไอ้แบรนด์เนี่ย
ครับ
ควรพัฒนาได้แล้วปะ นะ
เออคือตั้งนานแล้วนะ
ใช่นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ครับเกมแล้วกันนะเกม
เท่าที่ test มาเป็นไง
ก็ลื่นแต่
มันยังไม่สบายใจ
ใช่มันยังสู้ตัว
ครับ 430ไม่ได้
แล้วก็ตัว Y55 อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันรู้สึกมีความสุขอ่ะ
มันรู้สึกสบายใจกว่ามันรู้สึกว่าเหลือ
มันมีความสุขกว่า ใช่
กราฟิกมันเหลือๆเพราะมันเป็นซีรีส์ที่นี่กว่า
ไม่รู้ ROV นะแจ๊
Realm of Valor
ชื่ออะไร
รอ Realm of Valor
อีเลียมนี่มันเรื่องจากเรื่องอะไรหรอวะขวัญเลียม
เหลี่ยมแผลเก่าแผลเป็นอิสุวิสัย การแสดงกราฟิกเป็นไงบ้างคุณ
ก็ดีนะดีใน rate ราคานี้มันก็ถือว่าธรรมดาแต่ตัว Y55 คือแม่งแบบดีจัดไปเลยอ่ะ
อันนี้พูดถึงตัวที่ขายไทยประกันไทยแต่ถ้าเป็นแบรนด์แบบนำเข้าจีนมาประกันร้านเนี่ยมันก็มีตัวสเปคแรงอย่าง
อ่าฮะ
Redmi Pro Note Pro 3 อะไรพวก
อ่า
Redmi
ลีโก เยอะเยอะ
Leco อะไรพวกเนี้ยแต่นี่คือทั่วไป ROM ไทยใช้ลื่นๆศูนย์ไทยหาซื้อได้ทั่วไป
ศูนย์ไทย มีปัญหาก็ปรึกษากันได้
ประมาณนั้น
ครับ
เขาเสียเงินจ้างมาเยอะคุณให้คุณเขาขึ้นราคาซะบ้างจ้างอะไรเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะ
เหรอ
ใช่แค่ถือเนี่ย1,000
จริงไหมเนี่ยเฮ้ถือไฟใช่ไหม
จริง ถือเฉยๆแล้ววางลง1,000
คือไอพันนี่คือจ้างให้วาง
เดี๋ยวของเขาเสียแบรนด์
ลืมบอกว่ามีน้องคนหนึ่งตามมาจาก channel เรามาเล่น ROV กับผมด้วย add friend มาแล้วก็บอกว่ามาจาก channel ครับ
มีคนไปเจอชื่อ GUZAP มาแล้วแม่งพาทีมแพ้แล้วไลน์มาหาผมบอกใช่พี่เล่นหรือเปล่าผมจะเตะปากพี่ <laughs> เปล่าไม่ใช่เราฮะไม่มีเรานะครับ GUZAP เนี่ยไม่มี
ครับ
ID ในนี้นะครับไม่มี
มีแต่ผมคนเดียว
จะเขียนว่าตั้ม GUZAP
ครับแค่นั้นเองแต่ไอ้ GUZAP ห้วนๆเนี่ยไม่มี
มันก็จับสิครับคู่เนี่ยเข้าแรม
เข้าร่วม เอาทุกเม็ดจริงๆอย่าง
สุดยอด
จากที่ลองเล่นมาเงี้ยมันก็เล่นได้โอเคนะ frame rate ที่ประมาณ20กว่าแต่ว่าถามว่าสู้ตัวนู้นได้ไหมคงสู้ไม่ได้
ตอนนั้นการ์ดจอแรงกว่าเยอะ นะครับ505 505 คือที่มันลดเลขซีรีส์ลงมาเพราะการ์ดจอแต่นอกนั้นน่ะเหมือนกันอย่างสถาปัตยกรรม
ถึงว่า
clock speed เหมือนกัน
เป๊ะเลย
แต่ว่าลดมาในเรื่องของการ์ดจออันนี้เป็นการปรับเอฟเฟกต์แบบก็เป็นเอฟเฟกต์ปานกลางนะครับตัวนี้
ดู frame rate ด้านบน ได้อยู่นะ
30มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเยอะเงาไม่มีเห็นไหมมันไม่มีเงา
เหมือนกับว่าตัวเกมมันจะรู้
เขาเซตให้แล้ว
ตัวเกมมันจะรู้ว่ามันไม่แรงมันก็เลยปรับให้
ยิงน้ำใส่แม่งเลยเล่นสงกรานต์ตบแม่งเลยตบ
<laughs>
โอ้ยเฮ้ย
ตายตายตาย
เฮ้ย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 เกือบตายทีเดียวเฮ้ยมึงเดี๋ยว อยู่ไหน
สาดเข้าไป
อะไร อะไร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 ตบดีครับตบตบดีครับทำไมตบดีครับทำไมฮะโอ้โหไอตัวนั้นแม่งถ้าเราไล่มันไอตัวเนี้ย
เอ้ย
skill รัวๆได้นะหลังๆเนี่ยถึกด้วย
อืม มันรี skill ไวไงแต่ skill แม่งเบาเบา
แต่ว่าตอนแท้งหลังๆอ่ะคือมันกดได้รัวๆครับ
ถึกถึกอืม
กูรู้มึงอยู่ในนี้ นั่นไง
นั่นไง
มุกควายๆ แต่กูจะตายแล้วครับมีแต่คนโอ๊ยเฮ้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 ยอะไร
<laughs> ตาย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 
อะไร อะไร
ดอกเกือบตายแล้วยังไปอะไร
step มันต่างกันน้อง ไอ้ช ว้า คือ
ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ อยากฆ่าอยากฆ่าอยากฆ่าพี่
ว่าอีกเดี๋ยวตายแน่เลยเนี่ย
อยากฆ่าพี่อยากฆ่าพี่ โอเคครับเรียมออฟวาแลลื่นๆนะครับ
<laughs> เหลี่ยม
ทีนี้มาดูในเกมเอฟเฟกที่สูงขึ้นบ้างเป็น Transformer
ทรานส์ฟอร์เมอร์ยังไม่ได้เข้าเลยมั้ง
ต้องโหลดอะไร
มา อันไหนของผมอะ
ฮะ
ของผมไม่มีอะ
กูว่าไปกินข้าวแล้วมาละ
<laughs>
จักรแร้ขาวจัง
กำลังดู10อันดับ
อะไร
ผู้ชายที่มีเจ้าโลกใหญ่ที่สุด
ของเจ๊แพมก็ติด10 อันดับเหมือนกัน
เล็กที่สุด อันนี้เอฟเฟกต์มันไม่เต็มนะครับก็อย่างที่บอกฮะ
<laughs> อืม แต่ก็เล่นได้ลื่นนะ
อยู่แล้วครับเอฟเฟกต์มันไม่ได้เอาลาก
ก็คือจอ HD ด้วยแหละอย่าง
สอนอะไรเยอะเนี่ยโอ้โห มาแล้ว มาแล้วเฮ้ยนี่ชนมึงเลย ยิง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 นี่ยิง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 เฮ้ไปครับนี่ต่อยนี่รถชน
<laughs> เฮ้ย ทำไมตายพร้อม
ท่าไม้ตาแล้วหยิบขวานขึ้นมาครับชนก่อนแล้วขวานสับหัวมันโอ้โหโคตรเท่นี่
โหมดฝึกสอนไม่ชนะก็บ้าแล้ว
ว่ามันเล่นได้อะพวก 3D ประมาณเนี้ยครับ
ก็เกม Asphalt Extreme อีกเกมหนึ่ง ลื่นไหม
ลื่นครับไม่มีปัญหานี่ไม่รู้สึกหงุดหงิดนะเปล่าหรอกเอฟเฟกต์มันเป็นมันไม่ใช่สูงสุดไงฮะแต่จริงๆผมเล่นเอฟเฟกต์นี้อยู่แล้วเพราะสูงสุดอ่ะผมว่ามันฝุ่นมัน
มันต่ำ <laughs> ฝุ่นมันเข้าตา
ฝุ่นแยงตา
เล่นสนุกนะเกมเนี้ยจริงๆ
สนุกครับ
โคตรเลยแนะนำให้มีโหลดกันไว้
มือมันชอบไปปิดนี่หว่า
คือมันสะดวกเวลาแบบว่าใส่ในกระเป๋าเงี้ย มีคนโทรเข้ามามันก็ไม่บังนึกออกไหมแต่เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยมือเราจะไปบังไว้
เคยแบบสลับด้านเหมือนกันนะทั้งที่ด้านมันสองเท่ากันนะ
อืม
สลับมันก็ไม่หนักอยู่ดีอ่ะ เข้าใจใช่ไหม สบายสบายครับ โอเค จุดพูดให้กูด้วย
<laughs> หมดแล้ว
มีเลขแจ้งเตือนนะฮะ
ไม่เหมือนกับรอมของ
แอป
อึดอึดอ่า
หลังจากรีวิวมาทั้งหมดอ่ะ
อ่ะ เทสยิงไป
33 36 35 34 32ตรงตัว CPU อะฮะตอนนี้เนี่ย37ใช้ได้ฮะไม่ร้อนเลยฮะ
ก็ธรรมดานะไม่ได้ร้อนมาก
ธรรมดาเกณฑ์แบบจัดการความร้อนดี
อืมเพราะเป็นซีรีส์
ครับ
Snap 430 425
ถ้าเกิน40 องศาขึ้นไปคือร้อนนะฮะ
อืม
ถ้าเล่นประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ย
แต่ว่าถามว่าเทียบกับตัวเดิมต่างกันเยอะไหมเรื่องความร้อนไม่ต่าง
พอๆนะครับ
พอๆกันก็แบตเตอรี่การใช้งานเลขให้มิลลิแอมเพิ่มมา100แต่ว่าถ้าถามต่างไหม
แบต
0.1% <laughs> คือแทบไม่ต่างจริงๆแทบไม่ต่างนะครับอ่ะ
โอเคสรุปเหมือน Y55 แหละ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังดีกว่าก็ใหม่กว่า นอกนั้นก็ถ้าเกิดจะซื้อไปเล่นเกมเงี้ยเอาไว้55ตัวเดิมดีกว่าเพราะ GPU มันแรงกว่านั่นเอง
แต่ว่ามันก็ตกรุ่นไงคุณ
แต่ตัวนี้มันก็เล่นได้นะเล่นได้ลื่น
ถ้าซื้อไปเล่นเกมก็ V3 Max ครับจบ <laughs> ครับ
จบ 7,900 โคตรคุ้มนะครับใครจะซื้อไปเล่นเกมเงี้ย
กล่องก็สวย
เออ
เอาละครับสรุปเลยแล้วกันเป็นมือถือพอดีอ่ะพอดีพอดีผู้ชายกลางๆ
อืม คือ
ไม่หรูหราฟู่ฟ้าฟุ้งฟิ้งกระทิงเปี่ยวกระดิ่งแมวพอดี
ครับ กระเจียวเล็กด้วยไหม
ไม่ใช่ เป็นมือถือที่พอดี
ครับ
กับ
การใช้งานโดยทั่วไป
ทั่วไปเลยเสียงเพราะจอพอดีมันไม่ได้สวยเวอร์แต่มันพอดีจอมันดูหนังสนุกลำโพงดังเพราะ
อืม มีอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
หูฟัง อันนั้นมันคนละรุ่น นะครับ
<laughs>
ใส่ได้2ซิม
ครับ
ทัชลื่นโซเชียลไว
อืม อ่าสารบริกูลเยอะ
ข้อพิจารณาคือ rate ราคาเนี้ยไม่รองรับการใช้ 3G Dual Standby และก็ ไอตัวไม่มี finger
อืม
แล้วก็งานวิดีโอ
มัน
frame rate มันตกอย่างที่เป็นกันอยู่นี่แหละฮะ
<laughs>
นี่คือข้อพิจารณาของมัน
ครับ
ส่วนนอกนั้น ROM ไม่มีปัญหา
อืม ROM ลื่นด้วย
แม่ง ROM มันเป็นค่อนข้างเป็น ROM ที่สมบูรณ์มาเลย
แล้ว UI พวกแถบแจ้งเตือนแล้วก็เขาเรียกอะไรนะไอเนี้ย
notification
notification มันเนี่ยมันใช้ง่าย
ครับ
ถ้ามันอยู่ทุกอย่างถูกที่ถูกทางไปหมดซึ่งอวยทุกคลิปเลยว่า ROM ของ vivo เนี่ยเป็น ROM ที่ใช้งานง่าย
มันก็จะมีเรื่องหน้าว่าแค่พวกงานวิดีโอหรืออะไรเล็กๆน้อยๆฮะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบ
อืม
vivo ครับก็ไปหาสอยกันได้ตามต้นมะขามทั่วไป <laughs> ไม่ใช่ตามร้านค้าสิครับผม
ครับผม
ถ้าซื้อมือสองก็ร้านเราเลยอาจจะไม่มีก็ไปดูเอาอาจจะมีรุ่น
มีด้วยเหรอ อาจจะมีรุ่นอื่นที่เข้าตากรรมการ
สำหรับวันนี้การรีวิว Vivo Y55s ไปแล้ววันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่ฝากช่องฝากเพจใหม่หน่อยเลย
ฝากเพจ GUZAP เพจใหม่นะครับย้าย3เพจแล้วเนี่ยคือชื่อไม่ตรงไงตอนนั้นเรายังหาหนทางเราไม่ถูก
ครับ เออ ครับ
ก็ GUZAP ครับดูรายละเอียดด้านใต้นี้แล้วกัน
อ่า
นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ